รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับท่าน ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับครับ ถือว่าเป็นวันที่ สูญเสียบุคลากรที่ทรงคุณค่าที่สุดสามท่าน คนที่หนึ่งก็คือท่าน ลือชัยช่วยรักษาคนนี้ผมเรียกป๋านะครับเป็นคนเดียวที่ผมเรียกป๋า นะครับป๋าลือคิดอะไรไม่ออกให้บอกป๋าลือนะครับป๋าลือท่านลือชัยนะครับรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงน้อยนะครับมาอยู่ร่วมกัน คือผมมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ประมาณสองปีกว่าๆนะครับก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขคนที่สองนะครับคุณครูภาษาไทย คุณครูการวีชัยพงศ์นะครับเป็นครูดีครูเก่งมีน้ำใจนะครับ แล้วก็คนที่สามคุณครูปหนึ่ง คุณครูรัตดากิ่งราชพงศ์นะครับ วันนี้ทั้งสามสามท่านมาถึงเส้นชัยในชีวิตราชการนะครับส่วนจากนี้ไปท่านก็หมดภาระใน ในระบบราชการท่านถือว่ามีอิสระเสรีภาพท่านจะแต่งตัวแบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของท่าน วันศุกร์ไม่จำเป็นต้องใส่ผ้าคาม วันจันทร์ก็ไม่ต้องใส่ชุดตรวจการนะครับวันอังคารก็ไม่ต้องใส่ผ้าไทย วันพุธก็ไม่ต้องแต่งชุดลูกเสือนะครับคือเป็นอิสระของท่านนะครับในนามของโรงเรียนนะครับก็ ขออำนวยอวยพร ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน สากลพิภพของเรานะครับ อำนวยอวยพรคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงดลบันดาลให้ปาลือ พี่หมวยนะครับพี่รัตดา ทั้งสามท่านจงมี ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแรงนะครับประสบแต่สิ่งที่ดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข หากคิดถึงกันก็แวะมาเยี่ยมกันนะครับที่โรงเรียนบ้านแพงใหญ่แพงน้อยยินดีต้อนรับท่านเสมอครับขอบคุณครับ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจสัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่
ความรู้สึกนะครับ
ยิ่งคิดยิ่ง
ตอนนี้นะครับก็จะ ได้ปล่อยงานเชื่อของเรานะครับเรือจ้างวางพายนะครับ นะครับขอกล่าวความรู้สึกเล็กน้อยนะครับพอ
ครับผม เรียนท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขตสามนะครับท่านรองไกรทองสืบเชื้องามครับท่านนายกสมาคม ผู้บริหาร อากาศอำนวยนะครับท่านหนุนใจสมหานะครับและก็ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ ไม่อยากจะให้มีนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกแบบใจมันจะหายแป๊บๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ได้รับ แรงใจนะครับจากน้องนุ่ง ในโรงเรียน และก็ เพื่อนๆนะครับ น้องๆลูกๆอยู่ในศูนย์พลแพงบาว่านะครับมาให้กำลังใจอีกแล้วก็ ลืมไม่ได้นะครับ เพื่อนๆที่มาจากครูเงินผันนะครับซึ่งมีรุ่นเดียวในประเทศไทยนะครับรุ่นคุณติ๊กอ้าวยืนโชว์ตัวหน่อยครับเพื่อนเงินผันครับ ยืนโชว์ตัวหน่อยครับครับผมครับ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 ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับกล่าวอะไรมากนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มาวันนี้และก็ขอบคุณนะครับลืมไม่ได้นะครับ ครอบครัวนะครับ ยายไปไหนแล้ว เอาหลานนอนอ้าวลูกลูกชายกับลูกสะใภ้มาโชว์ตัวหน่อย ครับจะดังคนเดียวไม่ได้นะครับ ครับครับครับอันนี้คือลูกชายนะครับอันนั้นลูกสะใภ้นะครับครับดังคนเดียวไม่ได้ครับก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ท่านรองผู้อำนวยการเขตท่านไกรทองสุขเชื้องามคณะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและคณะครูนะคะดิฉันนางกันรวีชัยพงศ์เดิม สุริยาแจ่มใสค่ะ เป็นเด็กที่เกิดและเติบโตจากบ้านบ้านแพงใหญ่ค่ะ จากเด็กบ้านๆสู่การเป็นข้าราชการครูในวันนี้ ระยะเวลาในการรับราชการจากพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่สิบ ปีพอดีค่ะ ตลอดระยะการทำงานได้รับความไว้วางใจจากคณะเพื่อนร่วมงานทุกท่าน อาจจะมีขัดแย้งกันบ้างเป็นบางอย่างนะคะในการทำงาน แต่ณวันนี้ การร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานก็จำเป็นจะต้องจากไปตามหน้าที่ นะคะแต่การจากไปครั้งนี้จากไปเฉพาะร่างกายที่จะไม่ได้เข้ามาทำงานที่นี่แล้วส่วนหัวใจนั้นยังอยู่กับคณะครูและบุคลากรทุกท่านนะคะ เมื่อไหร่ที่ คิดถึงกันก็แวะไปได้ที่บ้านสี่แยกบ้านเลขที่สิบเอ็ดบ้านสี่แยกตำบลบาว่าอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านที่จัดให้มีงานอันทรงเกียรติวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ท่านรอง ที่การศึกษาสกลนครเขตสามนะคะ แล้วก็สมาคมผู้บริหารนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมากค่ะที่มาส่งถึงเส้นชัยได้นะคะเมื่อก่อนคิดว่าโอ๊ะจะถึงไหมนี่จะถึงไหมนี่เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ รวม เอ ก็รับราชการมานะคะเป็นเป็นเด็กบ้านนอกมารับราชการเริ่มต้นจาก ไปอยู่อุบลนะคะไปอยู่อุบลได้สามปี นะคะไปอยู่อุบลสามปีได้สามีหนึ่งคนได้ลูกสองค่ะ แล้วก็ กลับมา มา ขอย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเสืองค่ะ ยังค่ะยังไม่ได้ค่ะ แล้วมาอยู่บ้านเสืองได้หนึ่งปีนะคะแล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านเสืองแพงใหญ่สาขาแพงใหญ่แล้วก็ปลายปีสามตั้งแต่ปีสามศูนย์นะคะ และทีนี้ก็มาตั้งเป็นโรงเรียนบ้านแพงใหญ่ปีสามหกนะคะตอนนี้มาอยู่บ้านแพงใหญ่เนี่ยก็ได้ลูกหนึ่งคนนะคะรวมอายุราชการนะคะสี่สิบปีกับสามเดือนค่ะ ค่ะก็ยังได้สามีคนเดิมนะคะสามีหนึ่งคน ลูกสามหลานสามค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะทีนี้ก็ ถึงเส้นชัยแล้วนะคะตอนนี้จะไม่ได้มาโรงเรียนนะคะแต่ลูกๆตั้งอู่ให้แล้วค่ะสามอู่แล้วค่ะ ต่อไปก็คงไม่เหงานะคะเพราะว่าเปิดอู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้ม มีเกียรติทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้ ท่านนะคะมีความสุขนะคะดื่มกิน อย่างมีความสุขนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่ท่านผู้เกษียณทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ